สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ HONDA CIVIC 1.8 ตัว E นะคะคันด้านหลังเอิญเป็นโฉม FC ด้วยใครที่กำลังตามหาอยู่เป็นรถปี 2019 จดปี 2020 เกียร์ออโต้เลยได้รถสีเทาแบบนี้ไปใช้งานนะคะราคาของคันนี้ตั้งขายที่ 575,000 บาทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยใครที่สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะสามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะตัวรถคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะเพียง 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะรถสวยสภาพเกรด A รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะรถคันนี้มีรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนเลยประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้เลยนะใครที่สนใจก็รีบโทรหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะคะเดี๋ยวเอิญพามาดู body ภายนอกแล้วก็ภายในรถของคันนี้เพิ่มเติมกันเลยไปชมกัน พามาดูตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยได้รถสีเทาแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่แก้มตัวรถมาพร้อมกับตัวยางเนี่ยค่ะ 215/55 R16 ตัวนี้ล้อแม็กนะคะเป็น two-tone ขอบ 16 นั่นเอง ตัวรถนะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันความหนาอยู่ประมาณ 80 นะพร้อมกับตัวกระจกด้านหน้าเดิมๆแบบนี้เลยไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง นี่กระจกรถนะคะเดิมๆมีโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะ ครบเลยนะคะทุกจุดใครที่กำลังตามหาอยู่สำหรับตัว HONDA Civic นะคะคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆไฟด้านท้ายนะคะเป็นรูปตัว C แบบฮาโลเจนนะคะพร้อมกับไฟทับทิมคู่หลังมีมาให้เรียบร้อยเลยโลโก้ Civic อยู่ครบทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะโลโก้ iVTEC ก็อยู่ครบเลยด้วย นี่ ตัวไล่ฝ้าด้านหลังนะคะมีมาให้แล้ว เรียบร้อยเลย กระจกเดิมๆโลโก้ Honda นะคะอยู่ครบทุกจุดเลยตัวรถคันนี้รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนรถถูกกฎหมายนะเดี๋ยวพาไปดูภายในรถกันเลยในส่วนของภายในคันนี้นะคะแผงประตูด้านข้างมีกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะกระจกออโต้ทั้งสองฝั่งคนขับและคนนั่งนะคะมีตัวกันกดของเด็กด้วยที่เปิดท้ายนะคะเป็นกดปุ่มอยู่ตรงนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Engine Start มีตัวกันลื่นมาให้เรียบร้อยเพียงเรากดเบรกและกด Start นะคะก็ ใช้งานได้เลย ตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องรับสายวางสายได้ด้วย มาพร้อมเลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ 86,000 กิโลเมตรนะคะหน้าปัดตัวรถบอกเลยเป็นแบบดิจิตอลสวยมากๆจอวิทยุนะคะคันนี้เป็นตัว FM AM AUX นะคะ แอร์ปรับออโต้ได้รถเกียร์ออโต้แบบถุงนะ นี่ มีโหมดนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เบรกมือนะคะ ไม่ใช่แบบยกขึ้นยกลงแล้วนะ อันนี้เขาจะเป็นแบบกดนะคะ สวยเดิมๆ เบาะด้านในรถเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้เบาะผ้าสีเบจแล้วก็มีตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะ รายละเอียดเขาแบบละเอียดมากๆ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีตัวคาร์บอนนะคะคาดมาให้ด้วย ให้ดูคอนโซลด้านบน ใหม่เอี่ยมแบบนี้เลย เพดานหลังคาไม่มีอักขระใดๆนะคะ มีไฟส่องแผนที่มาให้อีก 2 จุด มีกระจกมาให้ด้วย ไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดนะ ฝั่งของคนนั่งก็มีเช่นเดียวกันนะคะ นี่ สะดวกสบายแน่นอนสำหรับใครที่กำลังตามหา Honda Civic อยู่ย้ำราคากันอีกที คันนี้ราคา 575,000 บาทนะคะ เลขไมล์ตัวรถ 86,000 กิโลเมตรนะคะ ออกรถกับเอิญแถมฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีอีก 1 ปีนะคะ กรณีที่ลืมกุญแจไว้ในรถน้ำมันหมดกลางคันนะคะ ของเอิญนะคะ ก็มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีนะคะ 24 ชั่วโมง 1 ปีเลย นี่ มีเก๊ะใส่ของสัมภาระต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะ ตัวแอร์นะคะเขาก็จะปรับพัดลมได้ แล้วก็ปรับองศานะคะ ของตัวแอร์ได้เหมือนแอร์บ้านเลยนะ นี่ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย มีที่วางกุญแจวางของได้นะคะ ที่อิงไหล่เขาจะเป็นแบบผ้านะคะ สีดำแบบนี้เลย มีที่เก็บของตรงกลางให้บอกเลยว่ากว้างมากๆ คันนี้พื้นที่ด้านหลังของตัวรถนะคะเขากว้างมากๆเลยนะ มีพนักอิงหลังนะคะ พนักอิงไหล่นะคะ มีมาให้เรียบร้อย สายคาดเบลต์เป็นสีดำนะคะ มีวิสัยทัศน์นะคะของเจ้าตัว Honda Civic ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เขามีกระจกนะคะ รอบทิศรอบทางรอบคันเลยด้วย นี่สวยมากภายในรถนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเอิญพาไปชมนะคะ ตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ให้เห็นห้องเครื่องกันแบบนี้เลยนะ ตัวเครื่องนะคะยังมีมาแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆมาพร้อมกับตัวเครื่องที่ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบมาแต้มสีจากโรงงานที่หัวน็อตก็ยังอยู่ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ นี่การันตีได้โดยสติกเกอร์มก.นะคะ แล้วก็เลขตัวรถที่ตัวอักษรอาจจะจืดจางไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็รับประกันโครงสร้างให้อยู่ดีนะคะ นี่น็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดใดๆนะคะ มาร์กแต้มสียังอยู่นะคะ ครบเลย อันนี้สำหรับตัวห้องเครื่องยนต์นะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ตัวรถคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ถูกใจคันนี้จองออกรถเพียง 1,000 บาทนะคะ ในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่มียึดมัดจำนะ โอนแค่บัญชีเดียวนะคะ เป็นหจก BK 186 นะคะ ชื่อของบริษัทที่นี่เลยนะ ตัวรถคันนี้สวยๆ เดิมๆ ของเอิญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้น ตัวรถคันนี้ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.99% 4 ปีนะคะคุณลูกค้าค่ะเงื่อนไขเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์กำหนดนะ แล้วก็อยู่ที่เครดิตลูกค้าเป็นหลักเลย มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตเรามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ สนใจคันนี้นะ ก็นัดมาดูรถได้นะคะ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลย ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ อัปเดตนิดนึง ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 575,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลเมตรนะคะ ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ